สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกล้าวอริกวันที่ 4 มาแล้ว วันนี้มีการเปลี่ยนแผนนะครับ เราจะตีให้ชม 3 บ้านนะครับ ก็จะมีบ้าน 10 11 และก็ 14 นะครับ ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมรับชมกันเนาะ เราจะได้ดูว่าแก้วเก็บ3ดาวได้หรือไม่ วันนี้นะครับบ้านเลเวล10 ของแก้ว เจอหนักมากมากเลยนะครับ ก็จะเจอกับบ้าน 13 นะครับ เดี๋ยวแก้วจะมาตีให้ชมกันว่าทำยังไงถึงจะได้ดาวเนาะ ตามภาพปกคลิปเลยนะครับ คือเป้าหมายของแก้วเนี่ย1ดาวเนี่ยขอเอาให้ได้ชัวร์ๆนะ แล้วก็อยากจะได้ 2 ดาวนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ทันที่ใช้นะครับ เราใช้เป็นมังกร 12 ตัวเลยนะครับชมอาจจะเปลี่ยนนะครับ อาจจะเอามังกรออก 2 ตัว แล้วก็ใส่บอลลูน 8 ตัวมาแทนก็ได้เหมือนกันนะน้ำยาที่ใช้นะครับแก้วใช้เป็นสายฟ้า 3 ขวด บ้า 4 ขวดครับ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าผู้ชมจะตีวอลที่เจอบ้านสูงกว่า แนะนำให้ใช้เยติแล้วก็เรือเหาะรบนะครับ จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดเลย โอเค แก้วสอดแนมให้ชมกัน นี่คือบ้านที่เราเจอนะครับ ถามว่าเป็นบ้าน 13 โหดไหม เอาจริงนะครับ ถ้าเทียบกับบ้าน 13 ก็ถือว่าไม่โหด แต่เรานะครับเป็นบ้านเลเวล10 เนาะ มันก็โหดอยู่ดี โอเค แก้วไม่รอช้านะครับ กดโจมตีเลย มาครับ มาถามว่าโจมตียังไงนะครับ แก้วได้ทำการใช้สายฟ้าลงมานะครับ แก้วจะปล่อยไปตรงนี้เลย ปล่อยไปที่ป้อม Air Sweeper นะครับ รอ Queen มา โอเค เพื่อที่จะพังป้อม Air Sweeper เนาะ ไม่เช่นนั้นนะครับ มังกรของเราจะปลิวไปด้านหลังนั่นเอง ปล่อย King ไปด้านขวานะครับ แล้วก็ปล่อย Queen ไปด้านล่าง ก็จะตัดทางด้านข้างก่อนเลย เรามีเวลาเยอะเนาะ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ แต่ก็ต้องดูให้ดีด้วยครับว่าเราจะได้2ดาวหรือไม่คุณผู้ชมนะครับ อาจจะทำการใช้มังกรตัดทางด้านข้างก่อนก็ได้นะครับ จังหวะนี้แกขอปล่อยไปด้านซ้าย1ตัว แล้วก็ตรงนี้อีก1ตัวละกัน โอเค ป้อม EC จะยังไม่ทำงานเนาะ King ไปด้านขวานะครับ แก้วขอทำการใช้ skill หมัดเหล็กเทวดา โอเค จังหวะนี้แหละแก้วขอเข้าแล้วนะครับ ก็จะปล่อยมังกรไปหมดเลยนะครับ ปล่อยยาบ้าไป2ขวดนะครับ แล้วก็รอให้มังกรเข้าไปนะครับ เราจะทำการใช้ยาบ้าลงไปอีก1ขวดเลย แล้วก็ปล่อยเรือเหาะรบลงไปนะครับ เรือเหาะรบของเราจะเข้าไปที่บ้าน ปล่อยยาบ้าลงไปนะครับ แล้วก็แช่ไปที่บ้านเลย ใช้ skill หายตัวของ Queen นะครับจะเข้าไป ตอนนี้เราได้บ้านแล้วนะครับ ก็จะได้มา1ดาว 43% ครับ ตอนนี้ก็ลุ้นนะครับว่าเราจะเก็บทางฝั่งของ 50% ได้หรือไม่นะครับ ก็จะมาดูกัน มังกรอยู่ด้านซ้ายนะครับ จะตายลงไป อย่าบอกนะว่าแก้วได้ 49% เนี่ย ร้องไห้เลยนะครับ มังกรขึ้นที่ไปนะครับ แล้วก็ซัดเข้าไป เจอด้านซ้ายนะครับ ก็จะได้มานะครับ แต่ว่าด้านขวาก็มีมังกรเหลืออยู่ อ้าว แก้วเก็บเปอร์เซ็นต์ได้ไม่ดีพอนะครับก็เลยแป๊กไปนะครับได้มาเพียงแค่1ดาว 47% ถามว่าโอเคไหมไอโอเคเนี่ยมันก็โอเคนะแต่ว่าแก้วอยากจะได้2ดาวไงคือแก้วไม่ได้ตัดทางดีๆเนาะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมเจอบ้านสูงกว่าอาจจะหาตัวนะครับมาเก็บเปอร์เซ็นต์ด้านข้างด้านบนด้านล่างด้านซ้ายด้านขวาอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาด 50% เดี๋ยวเรานะครับไปชมไม้ที่2กันต่อเลย มาชมไม้ที่2กันต่อนะครับบ้าน11ของแก้วถูกตี3ดาวเลยเดี๋ยวเราจะไปโจมตีบ้านตรงข้ามนะครับเป็นบ้านเลเวล13โดยสูตรที่ใช้นะครับแก้วใช้เป็นแม่มด15ตัวนะครับแล้วก็โกแข็ง5ตัวคล้ายๆกับสูตรที่แก้วได้เล่นไปนะครับก็สามารถที่จะลองไปเล่นกันดูได้เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแก้วจะตียังไงและจะเก็บ2ดาวได้หรือไม่นะครับไม้นี้ก็มั่นใจนะครับแก้วมั่นใจทุกไม้แหละแต่ว่าพอจริงๆนะครับมันก็แป๊กบ้างอะไรบ้างสาเหตุที่แก้วทำการใช้ทางฝั่งของแม่มดครับเพราะว่าบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นป้อมอินโฟเส้นเดียวแบบนี้เนี่ยคือเส้นเดียวนะครับ3ป้อมเลยนะครับ1 2 3นะครับก็เลยจะทำการใช้แม่มดเข้าไปเนาะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับมาดูกันว่าเราจะเก็บไปได้กี่ดาวกดโจมตีเลย ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยไม้นี้ก็จะทำการใช้โกแข็งลงไปนะครับด้านบน 1 2 3 4 5 ใช้เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับปล่อยแม่มดลงไปเป็นหน้ากระดานเลย ก็จะปล่อยลงไปหมดเลยนะครับพ่อมดธนู King Queen Warden ครับลงไปใช้แผ่นไหวที่มีลงไปได้ไหมเดี๋ยวเราขอดูก่อนนะครับว่าจะปล่อยลงไปตรงไหนดีดูเหมือนว่าเครื่องยิงเดอะล็อกครับจะทำการเปิดกำแพงให้เราปล่อยแผ่นไหวลงไปตรงนี้เลย แล้วก็ใช้กระโดดลงไปตรงนี้เลยนะครับเราแช่ไปที่บ้านหนึ่งที แล้วก็ถังแคนออกมานะครับเป็นทางฝั่งของ สุนัขน้ำแข็งเนาะเราจะเจาะเข้าไปกันครับแช่ไปที่บ้านเลย ใช้บ้านลงไปนะครับแล้วก็เพิ่มเลือดเป็น1ขวดเลยที่แม่มดเนาะใช้ skill Eternal ของปูวอเดนครับเพื่อที่จะให้ทางเรานะครับเป็นอมตะชั่วคราวอย่าบอกนะว่าตอนนี้ไม่ได้บ้านเนี่ย Queen ไม่ไปที่บ้านครับยากเลยยากเลยดูเหมือนว่างานจะเข้านะครับ Queen ไม่ไปที่บ้านแล้วแม่มดนะครับไม่สามารถที่จะไปโจมตีบ้านได้นะครับเพราะว่าบ้านจะมีการป้องกันตนเองครับสรุปว่าไม้นี้เราก็แป๊กอีกแล้วนะครับอุตส่าห์มั่นใจนะครับว่าวันนี้จะเก็บได้นะครับผลลัพธ์ที่ออกมานะครับไม่เป็นดั่งฝันเลยนะครับก็ได้มา0ดาว 45% วันนี้ผู้ชมอาจจะเฮ้ยนี่ดูอะไรอยู่เนี่ยทำไมไม่เห็น3ดาวเลยนะครับก็นี่คือแก้วเนาะแก้วตีได้ขนาดนี้นะครับก็เอามาให้ชมกันเจอว่าสูงกว่านะครับก็มียากบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวเรานะครับไปชมบ้านเลเวล14กันต่อเลยนะครับไปดูกันว่าแก้วจากกูน่าได้หรือไม่เมื่อพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย มาชมไม้ที่ 3 กันต่อนะครับไม้แห่งความหวังของหมู่บ้านมาดูกันว่าแก้วจะเก็บไปได้กี่ดาวเริ่มไม่มั่นใจแล้วนะครับว่า2ดาวจะทำได้ไหม1ดาวจะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรานะครับไปดูกันโอเคสูตรที่แก้วใช้นะครับแก้วใช้เป็นมังกรไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมจะไม่ค่อยเห็นแก้วเล่นเนาะแต่เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับที่แก้วได้ออกแบบมาครับมาแลดูมั่วๆหน่อยเนาะแต่ยังไงก็ไปดูกัน บ้านที่เจอนะครับเป็นบ้านเลเวลทางฝั่งของ14นะครับที่โหดใช้ได้เลยเดี๋ยวแก้วจะตีชมกันนะครับว่าแก้วจะเข้ายังไงกดโจมตีเลย ก็จะกดโจมตีนะครับแล้วก็แก้วจะทำการใช้ทางฝั่งของแผ่นไหวนะครับลงไปที่ป้อมอินทรีเลยนะ1ขวดนะครับปล่อยลงไปแล้วก็สายฟ้านะครับลงไป โอเคนะครับเราใช้เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับปล่อยก็แข็งเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปดูเหมือนว่าทางฝั่งของ มันจะซ่อมนะครับช่างก่อสร้างมันจะซ่อมนะครับแล้วแก้วจะตีพังไหมเนี่ยปล่อยคิงนะครับไปด้านซ้ายนะครับควีนไปด้านซ้ายใช้ซุปเปอร์ระเบิดไป1ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยธนูลงไป ปล่อยเจนะครับลงไปตรงกลาง เครื่องยิงเดอะล็อกเข้าไปนะครับป้อมอินทรีพังไหม น่าจะไม่พังเนาะคือแก้วอยากจะให้แบบเครื่องยิงเดอะล็อกมันโจมตีไปกับที่ป้อมอินทรีนั่นเองเราใช้ skill ชิ่งซัดเข้าไปนะครับ โอเคโอเค queen เข้าไปนะครับใช้ skill หายตัวได้ไหมใช้ skill หายตัวเลย ก็จะหายตัวนะครับซัดเข้าไป เจอยู่ด้านขวานะครับ queen อยู่ด้านซ้ายเราเข้าด้วยมังกรไฟฟ้าเลยนะครับก็จะปล่อยลงไปหมดเลยนะ ปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไป ปูเดินลงไปนะครับยาบ้าลงไปเลยเอ้าไปไปไป ก็จะออกมานะครับทำการใช้ยาพิษไปที่ฐานแคน queen ยังไม่ตายนะครับคอยเก็บเปอร์เซ็นต์เราทำการใช้ยาบ้าไป1ขวดเลยนะครับที่บ้าน แล้วก็จะทำการใช้ skill คัมภีร์อมตะของปูวอเดนได้ไหม ก็จะทำการใช้ skill คัมภีร์อมตะของปูวอเดนนะครับลงไปเลย โอเคเราปล่อยยาบ้าลงไปนะครับ queen เจอกับสุนัขน้ำแข็งครับที่จะขึ้นที่มาเราจะทำการใช้ทางฝั่งของยาแช่นะครับแช่ไปที่เครื่องยิงหินละกันมังกรไฟฟ้าขึ้นที่มานะครับมีป้อมอินทรียิงมาเอาแช่ไปหนึ่งที แล้วก็แช่ไปหนึ่งทีนะครับที่ป้อมอินโฟรแต่ว่าไม่โดนป้อมพูนะครับ โอ้ยแก้ว อะไรเนี่ย คือแก้วก็ไม่ได้เอะใจนะครับว่า ถ้าแก้วทำการใช้แผ่นดินไหวลงไปที่ป้อมอินทรีนะครับแล้วก็ทางฝั่งของสายฟ้าลงไปที่ป้อมอินทรีนะครับแล้วทางฝั่งของ ไอ ช่างก่อสร้างครับมันจะมาซ่อมป้อมอินทรีนั่นเองก็เลยทำให้ที่แก้ววางแผนไว้นะครับว่าจะทำการโจมตีป้อมอินทรีโดยการใช้เครื่องยิงเดอะล็อกมันผิดแผนไปนะครับแต่ดูทรงแล้วนะครับสวยมากๆเลยเราตีได้ดีนะครับแต่ว่ามันก็ดีไม่สุดเนาะดูเหมือนว่าจะเหลือเป็นป้อมอินโฟรเส้นเดียวนะครับแล้วก็ป้อมพุด้วยนะครับก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะทำการเก็บ3ดาวได้นะครับเสียดายเสียดายเสียดายก็ยังไม่รัดกุมเนาะในวันต่อๆไปต้องตีให้ดีกว่านี้นะครับดูเหมือนว่าทางฝั่งของ ทางฝั่งของยูนิคอร์นครับจะมาทำการเยียวยาให้กับมังกรไฟฟ้านะครับน่ารักเลยมังกรไฟฟ้าเคลื่อนที่ไปนะครับไม้นี้คือไม้ที่แก้วตีได้ที่สุดในวันนี้นะครับก็จะเป็น2ดาว 86% นะครับไม้อื่นก็ตีไม่ดียอมรับเลยนะครับว่าตีได้ไม่ดีแต่นี่คือแก้วนะครับแก้วก็มีฝีมือเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่วันนี้ไม่มี3ดาวให้เห็นว่าเรามาชมกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและคุณผู้ชมท่านใดที่อยากสนับสนุนช่องแก้วกล้าสามารถทำได้แล้วนะครับเพียงแค่ใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำแก้วจะได้ส่วนแบ่ง 5% จากทุกการเติมของผู้ชมโดยที่คุณผู้ชมไม่เสียเงินเพิ่มเติมจ่ายเท่าไหนก็จ่ายเท่านั้นเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมาขอบคุณจากใจจริงแล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ